และคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตคนต่อไปได้แก่โจโจ้
และในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเนี้ยมันก็ยังมีอีกเพลงหนึ่งที่โจเลือกไว้ นั่นก็คือเพลง Supermodel Supermodel มันคือนางแบบใช่ปะเพราะโจโจคิดว่าการเป็นนางแบบอะมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆมันเป็นยากอันนี้เข้าใจโจอยากลองครั้งหนึ่งในชีวิตว่าฉันจะเป็นนางแบบได้ไหม และการที่โจเลือกเพลงนี้มันก็ทำให้โจเนี่ยอยากย้อนเวลากลับไปที่มหาลัยเมื่อตอนที่อยู่กับเพื่อนอยากจัดเต็มอยากจัดหนักอ่ะเพื่อนก็บอกได้เดี๋ยวจัดให้เพื่อนหยิบชุดหลีดโจมาจากปุ๊บโหตัวเบลเลอร์มากเลย
มาดูนะคะว่าแต่ก่อนชุดโจโจ้ใหญ่ขนาดไหนตายเกือบ
ชุดใหญ่มากอะพี่แต่ก่อนโจ้ตัวใหญ่มากอะโจ้ใส่ไปอะโจ้ยังขำแล้วเอ้ยทำไมโจ้ตัวใหญ่จังอย่างเงี้ย เต้นเซตเนี้ยเป็นเซตนางงามนะที่หนูเต้นอะเซตเนี้ย นั่นแหละค่ะหนูเลือกเพลงนั้นก็เพราะหลีดที่ทำให้หนูได้เลือกซูเปอร์โมเดล เอาละค่ะมาดูกันสิว่าซูเปอร์โมเดลในแบบโจ้ที่เปลี่ยนชีวิตมาตั้งสิบเอ็ดสัปดาห์จะเป็นยังไงยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเจโจ้ด้วยนะคะ
โจโจ้โจโจ้โจโจ้แป แบน
You better work. You better work. Do your thing on the runway. You better work it, girl. Wet your lips and smile to the camera. Turn to the left, now turn to the right. Sashay, Shantay, Linda, Naomi, she's fierce. Christine, Foxy lady, what a sight. I have one thing to say. Sashay, Shantay, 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 Shantay. Well, it don't matter what you wear, they're checking out your savoir-faire. And it don't matter what you do, 'cause everything looks good on you. You better work, oh yeah, work, come on, yeah, work, give it up. I have one thing to say. You better work.
เกือบไป
โอ้โหหวาดเสียวจริงๆและนี่คือโชว์สุดท้ายของโจโจ้และเขาก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังคณะกรรมการค่ะ
คือ แค่เดินลงมาก็มีความเป็นนางแบบซุปเปอร์โมเดลแล้วอะคือคุณคิดอะไรนิดๆหน่อยๆคุณคิดอะไรให้เราอะให้เราดูแล้วเออมันใช่มันมีความสุขอะแล้วพลังคุณไม่ตกจากโชว์แรกโชว์นี้มันไม่ตกอะมันไม่เหลื่อมกันอะมันใกล้เคียงกันอะแล้วหน้าต่างคุณคือคุณไม่กดดันเลยนะคือดีใจตรงนี้ที่คุณไม่กดดันไม่เอารางวัลมาเป็นที่ยึดติดว่าฉันจะต้องทำให้ได้แต่คุณคิดว่านี่คือโชว์แล้วทำให้คนดูมีความสุขเท่านี้แหละคือพอแล้ว แค่นี้ครับที่จะพูด
ขอบคุณมากครับ
ตุ้ยค่ะ
มันสมกับที่คุณเลือกเพลงเองตอนผมประกวดผมก็เลือกเพลงเองการเลือกเพลงเองคือการเลือกเพลงที่ตัวเองถนัด แนวเพลงที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุข คุณโชว์ความเป็นปอมปอมเก่าของคุณนะฮะแล้วก็ไม่ได้ทิ้ง ความหวาดเสียวที่คุณมีให้ผมในทุกๆวีคแม้ทั้งวีคนี้คุณเกือบโยนโปเลยไปถึงนู่นแต่คุณยังจับเขาอยู่แล้วเมื่อกี้กรรมการสามคนนี้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคือแบบ
กะว่าหลุดแน่ๆอะไรเงี้ยแต่คุณเอาอยู่อ่ะแล้วทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีโชว์ก็ perfect ชอบครับ
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายยาย่าหญิงค่ะ
ซูเปอร์โมเดลมันเป็นเพลงที่โจโจ้เลือกเอง ดังนั้นโจโจ้จะมี inner กับเพลงนี้มาก มันดูได้ตั้งแต่การ create การเปิดตัวแล้วค่ะ มันคือความตั้งใจจริง ๆ ที่โจโจ้มีสำหรับโชว์สุดท้ายในปีนี้นะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ มาถึงการให้คะแนนในเพลงที่สองของโจโจ้
สิบครับ
สิบครับ
สิบค่ะ
เออ
และโจโจ้ทำได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในการเต้นเพลงที่สองของเขา ได้สิบคะแนนเพราะฉะนั้นสองเพลงรวมกันโจโจ้ได้คะแนนการเต้นอยู่ที่สิบคะแนน